กระเดื่องวาล์วในรถ Sonic รถเวฟร้อย ร้อยสิบ มีโอ และหลายๆรุ่นนะครับ ที่ ลักษณะเหมือนกันเนี่ยทั้ง ไอ ดี ไอ เสียเหมือนกันเนี่ย มันไม่มี ด้านข้างมาเพื่อไปทำงานกับตัว ลูกเบี้ยวลดแรงอัดเนี่ย มันสามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้เลยหมายถึงว่า สลับด้านไหนก็ได้นะครับ ฝั่งไหนไป ไอ ดี ไอ เสียก็ได้ ส่วนตัวเลข ที่พิมพ์มานะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปยึดติดมันนะครับ เป็นเลขรหัสการผลิตอะไรของเขาเฉยๆนะครับ มันไม่เกี่ยวกับว่าเลขมากเลขน้อยจะไปอยู่ ไอ ดี ไอ เสียนะครับ ให้เราดูถ้า ไอ ดี ไอ เสีย ลักษณะเหมือนกันสามารถสับได้นะครับ ยกเว้นในบางรุ่น มันจะมี ด้านข้างมาเพื่อใช้กับกลไกลดแรงอัดตัวนั้นสลับไม่ได้นะครับ ใส่ให้ถูกสังเกตด้วยนะครับ